สวัสดีครับ สรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมอยู่กับผมโคตรแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับ กระแสจากสื่อนะครับบอกให้จับตาดูในสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ที่สำคัญของอนาคตลิเวอร์พูลนะฮะรวมไปถึงอัมราบัตแล้วก็ฟิลิปเนี่ยสองคนนี้เรามาดูกันหน่อยว่าโอกาสได้ลุ้นมากแค่ไหนแล้วก็เก็บตกแคมป์ที่เยอรมันรวมไปถึงเรื่องอื่นๆที่น่าสนใจติดตามในข่าววันนี้ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับลูกอมนม My Chewy นะครับลูกอมเคี้ยวหนึบ My Chewy ไม่ว่าเรื่องอะไรจะขมมาเคี้ยวนมกันดีกว่าหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น Tops Big C และห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศหรือสั่งตรงผ่านทางออนไลน์ก็ได้นะครับ Shopee Lazada ของ Perry Marketing หรือติดตามที่เพจของ My Chewy ลูกอมซองขาวแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับนี่ครับรสต่างๆมีให้เลือกมากมายนะฮะรวมไปถึงพื้น Smart Mat ใครต้องการปูพื้น เอส พี ซี Smart Mat ที่สวยเหมือนไม้ทนเหมือนหินนะครับขนาดเหนือกว่าแบรนด์อื่นหกมิลลิเมตรทนทุกสภาวะกันเชื้อรากันแบคทีเรียกันปลวกกันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับประกันคุณภาพ สิบห้า ปีสนใจไปที่โฮมโปรกรุงเทพปริมณฑลร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหรือสั่งตรงทางเพจ Smart Mat หรือโทร ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด นะครับ โอเคเริ่มต้นเลยฮะมาดูแคมป์ในทีมชาติแคมป์ที่เยอรมันกันก่อนนะครับที่เราไปเก็บตัวเป็นวันที่สองว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างแน่นอนภาพในเว็บไซต์อย่างเป็นทางการเนี่ยที่ลงเนี่ยมีลงถึงสองอัลบั้มด้วยกันเป็น session เช้ากับ session evening ก็คือ session ตอนเย็นก็คืออย่างที่บอกผมเคยทำสรุปไปแล้วว่าการไปตั้งแคมป์ที่เยอรมันเนี่ยต้องการอะไรเป็นหลักก็จะเน้นเรื่องของให้สภาพร่างกายเข้าที่เป็นหลักก็จะมีการซ้อม อย่างน้อยวันละสอง session ก็คือค่อนข้างแบบเข้มข้นเลยทีเดียวแล้วก็จะเห็นภาพต่างๆนานานะครับก็ ดูจากภาพการซ้อมเนี่ยก็มีการซ้อมหลากหลายรูปแบบแล้วก็โดยเฉพาะช่วงเย็นเนี่ยก็จะมีการแบ่งทีม อ่าแบ่งทีมลงเล่นกันแข่งกันใครจะเป็นผู้ชนะอะไรแบบนี้นะครับ เออก็แบ่งข้างกันปรากฏว่าทีมที่เป็นผู้ชนะนะฮะคือทีมเสื้อกั๊กเหลืองมันจะมีเสื้อกั๊กเหลืองเสื้อไม่ใส่เสื้อกั๊กแล้วก็มีเสื้อกั๊กส้มแต่ว่าเสื้อกั๊กเหลืองเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูนะครับเป็นอาเดรียนนะแล้วก็จะมีแบ็กสองคนนะครับคือคอนเนอร์แบดรี่กับทางแอนดี้โรเบิร์ตสันนะกองหลังก็จะมีมาติบกับฟานได กองกลางมีเฮนเดอร์สันนี่จอร์แดนเฮนเดอร์สันนะแล้วก็ตัวรุกเนี่ยก็จะมีเบนโดกกับโคดี้กาโปนี่คือสีที่ชนะนะฮะ อ่าเขาบอกเพราะว่าอันนี้ลิเวอร์พูลโพสต์เองเลยว่า winning team นะทีมที่เป็นผู้ชนะนะ ก็จะลองดูตามสีเอาตามนี้ได้เลยฮะนี่ส่วนนี่นูนเยสอยู่สีส้มนะ อืม โอเคส่วนพวกแก๊งนักเตะใหม่โซบอสไลน์แม็กอลิสเตอร์เนี่ยไม่ใส่เสื้อกั๊กอ่ะก็จะแบ่งทีมกันไป ซึ่งไอในส่วนของนักเตะใหม่เนี่ยแม้ว่าจะไม่ใช่ผู้ชนะนะแต่ว่าน่าสนใจตรงนี้ คือมีซาร่ามีดีอาร์ตนะครับแล้วช็อตนี้เข้าทำสวยมากนะจนมาถึงแม็กอาริสเตอร์ปาดมาให้กับโซบอสไลน์เข้าทำนี่ก็คือแบบนักเตะใหม่จ่ายให้กันแล้วครับอเล็กซิสแม็กลิเตอร์จ่ายให้โซโบยิงนะฮะ อันนี้ก็เป็นสีสันที่นำมาฝากกันแล้วก็ภาพนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวแทนคำพูดได้เหมือนกันว่ามันก้าวเข้าสู่ยุคใหม่แล้วนะ มันแบบ เนี่ยมีกักโปโซบอสไลน์แม็กอลิสเตอร์จากที่เราเคยเห็นแบบแก๊งเนี้ยมันก็ทยอยทยอยไปกันหมดแล้วใช่ไหม มันมันเข้าสู่ยุคใหม่ของลิเวอร์พูลอย่างแท้จริงค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะฮะ อืม ส่วนเทนหลายๆคนก็โฟกัสที่กล้ามครับใส่เสื้อแขนกุดโอ้โหกล้ามลืมเลยนะฮะเปรียบเทียบกับ อ่าย้อนกลับไปในอดีตโอ้โห นะฮะอืมก็คนละหุ่นเลยครับ ทีนี้เก็บตกอันนี้หน่อยหลายคนคงงงว่าทำไมคนนั้นไม่มาคนนั้นล่ะคนนี้ล่ะนะผมจะเก็บตกคนที่อาจจะไม่ได้มาเช่น ไทเลอร์มอร์ตันครับเขาบอกว่า still recovering นะครับยังคงฟื้นฟูร่างกายอยู่หลายคนบอกว่าเนี่ยจะไปกลัวทำไมขายฟาบินโยก็ปั้นมอร์ตันเลยมอร์ตันไบเซติด คือเอางี้ก่อนผมว่ามอร์ตันเนี่ยโอกาสขึ้นชุดใหญ่ในปีนี้ยากตรงที่ เขาเจ็บมาเมื่อปลายซีซั่นที่แล้วแล้วถึงตอนนี้เขายังฟื้นฟูร่างกายอยู่ ตรงนั้นไม่สำคัญสำคัญที่ว่า มอร์ตันไม่ได้เดินทางมากับทีมที่แคมป์เยอรมันด้วย คนที่ไม่ได้เดินทางมากับทีมที่แคมป์เยอรมันผมว่าค่อนข้างยากในเรื่องของสภาพร่างกายอ่ะ เขาไม่ได้หนีคุณมาแสดงว่าเขาไม่ได้มองว่าร่างกายคุณพร้อมอ่ะ อันนี้พูดให้เห็นภาพเลยนะแต่แต่กลับกันผมจะยกตัวอย่างนะ เช่น เตียโก้คันทาร่านะฮะคนที่เป็นเป็นนมยางเนี่ยหน้าเหมือนไหม หน้าคนเหมือนเตียโก้คันทาร่าเลยหลายคนแซวว่าเตียโก้หรือเปล่านะเตียโก้เราก็จะเห็นว่ามาที่เยอรมันด้วยแม้ว่าจะยังไม่ได้ซ้อมลงทีมกับเพื่อนๆแต่ก็ยังฟื้นฟูร่างกายแต่เขายังหนีบมาเห็นปะแสดงว่ายังมีความสำคัญ นะครับยังแบบเริ่มเริ่มเริ่มเข้าสู่กระบวนการท้ายๆแล้วที่เตียโก้กำลังจะกลับมาสู่ทีมนะครับเห็นไหมหรืออย่างเช่นสเตฟานไบเซติดถามว่าซ้อมเต็มรูปแบบได้ยังก็ยังแต่ก็เดินทางมากับทีมด้วยนั่นแปลว่าทั้งไบเซติดและเตียโก้ มีความสำคัญกับทีมมากกว่าถึงขนาดที่ว่าอ่ะยังฟื้นฟูร่างกายไม่เต็มร้อยเลยแต่เขายังให้ตามมาด้วยแต่กับมอร์ตันไม่ให้ตามมาเนี่ย ก็ต้องฝากบอกเพื่อนๆที่เป็นแฟนมอร์ตันนะครับว่าค่อนข้างยากให้เรานึกภาพตามแบบนี้เลยนะฮะส่วนแชมเบอร์ไม่ได้เดินทางมาด้วย สาเหตุก็อาจจะเพราะว่าเดี๋ยวมีหลายทีมให้ความสนใจทั้งเลเวอร์ทั้งวัตฟอร์ดทั้งเชฟฟิลด์ก็อาจจะรอย้ายหรือเปล่าสำหรับแชมเบอร์ครับรอย้ายยืมตัว กอร์ดอนนี่ก็ยังไม่ใกล้เคียงครับแม้ว่ามีข่าวว่าใกล้จะกลับมาใกล้จะกลับมาแต่ ยังได้แค่ฟื้นฟูร่างกายเหมือนกันก็ไม่ได้เดินทางมาด้วยแต่ในส่วนที่เราได้เห็นคือผู้รักษาประตูเนี่ยหนีบกันมาเพียบเลยนะ ก็จะประมาณนี้เก็บตกสีสันให้เห็นครับเห็นภาพกัน นะครับ โกนาเต้กันบ้างมาดูโกนาเต้เขาก็พูดประเด็นน่าสนใจเอาไว้นะฮะสื่อก็สัมภาษณ์เว็บไซต์ทางการลิเวอร์พูลก็สัมภาษณ์นะ อย่างหนึ่งเขาก็บอกว่าโอ้โหเขาอยู่ที่นี่มาอันนี้จะเป็นปีที่สามแล้วนะ เขาก็คิดว่ามันถึงเวลาที่เขาจะต้อง I want to level up อ่ะผมจะต้องยกระดับเพิ่มเพิ่มเลเวลตัวเองแล้ว ในการเป็นส่วนสำคัญของสโมสรนี้คือจะไม่ใช่แค่ว่าเป็นตัวประกอบแล้วผมจะต้องพยายามขึ้นมาเป็นตัวหลักแบบ ตัวแบกของทีมอะไรอย่างนั้นให้ได้เลยเขาอยากจะพัฒนาฝีเท้าตัวเองไปถึงขั้นนั้นนะครับก็พัฒนาไปเรื่อยๆ นะครับช่วยทีมเก็บ clean sheet ช่วยทีมเก็บ trophy ให้ได้มากที่สุดแล้วก็พูดถึงตำแหน่งการเล่นของเทรนต์เนี่ยที่เทรนต์เล่นเป็นแบ็คขวาแต่ว่าหุบเข้ามาข้างในตอนเล่นเกมรุกเป็นเหมือนกึ่งกึ่งมิดฟิลด์แบ็ค inward เนี่ย โกนาเต้ก็บอกว่าเออมันเรื่องนี้มันช่วยผมได้มากเลยมันอาจจะช่วยผมในทางอ้อมก็ได้ว่าทำให้ผมมี หน้าที่รับผิดชอบทางกาบขวามากขึ้นทำให้เออมันก็พัฒนาผมไปในตัวด้วย ขณะเดียวกันเขาบอกเออการมาตั้งแคมป์ที่เยอรมันเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่คุ้นเคยเขาทั้งสภาพบรรยากาศต่างๆนานาโดยเฉพาะอากาศในตอนนี้ก็ดีกว่าที่อังกฤษมากๆเออ นะฮะ หรือพูดถึงโซบอสไลน์ด้วยครับว่าโซบอสไลน์เนี่ย มาลิเวอร์พูลแล้วชีวิตเขาจะเปลี่ยนไปเลยนะตั้งแต่ย้ายมาลิเวอร์พูลนะ นะผมหวังว่าเขาจะ happy กับการย้ายมาลิเวอร์พูลก็เคยเคยค้าแข้งด้วยกันตอนอยู่ที่ เรดบูลซาบวกเอ้ยตอนตอนอยู่ที่ไลซิกสิ ไม่รู้ว่าทันกันไหมนะไม่มั่นใจแต่ว่า เขาอยู่ในเครือเรดบูลเหมือนกันนะครับอาจจะเคยรู้จักกันมาบ้างนะฮะ โอเค ทีนี้ครับมากันสู่เรื่องฟาบินโญแล้วก็จอร์แดนเฮนเดอร์สันกันหน่อยมาอัปเดต ความคืบหน้ากันหน่อยว่าเอ๊ะดีลสองคนนี้โอกาสย้ายออกไปถึงไหนอะไรยังไงแล้วนะครับ เริ่มต้นที่อัปเดตข้อมูลขอบคุณฟาบริซิโอโรมาโน่ด้วยก็ได้ข้อมูลอะไรมากมายเลยเกี่ยวกับดีลของฟาบินโญก็คือมันยังไม่ได้อัปเดตแบบมากมายขนาดนั้นแต่เขาก็อัปเดตเท่าที่อัปได้ว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลครับกำลังรอเอกสารอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับดีลของฟาบิโอคาวาโย เอ้ย ฟาบินโญนี่ผมไปพูดอะไรเนี่ยดีลของฟาบินโญนะ คือไอ้สี่สิบล้านปอนด์นะยื่นมาแล้วจริงๆแต่ที่ลิเวอร์พูลรอเอกสารอีกตัวหนึ่งคือเอกสาร ที่จะเป็นรายละเอียดครับ รายละเอียดว่ารูปแบบการผ่อนจ่ายเป็นแบบไหนการจ่ายเงินเป็นลักษณะใดผ่อนกี่งวดกี่ปีเนี่ยไอ้พวกเนี้ยลิเวอร์พูลรอตรวจสอบเอกสารชุดเนี้ย ซึ่งทางอัลอิติฮัดยังไม่ได้ยื่นมาแต่เดี๋ยวจะยื่นมาแน่ๆอันนี้ไม่อันนี้รอดูนะฮะแล้วลิเวอร์พูลจะต้องตรวจสอบก่อน การคุยกันทั้งสองฝ่ายระหว่างลิเวอร์พูลกับอัลอิติฮัดค่อนข้างคืบหน้าไปมากๆโรมาโน่บอกนะครับลิเวอร์พูล ไม่ว่าจะเสียฟาบินโญ่หรือจอร์แดนเฮนเดอร์สันก็ตามจะเสียหรือไม่เสียก็ตามตามแผนงานเดิมแล้วลิเวอร์พูลมีแผนที่จะเสริมมิดฟิลด์อยู่แล้วหนึ่งคนดังนั้นแปลว่าถ้าเสียยังไงก็ต้องซื้ออยู่แล้วอย่างต่ำหนึ่ง สำหรับมิดฟิลด์ดังนั้นอันนี้ แฟนบอลลิเวอร์พูลก็ค่อนข้างเบาใจได้ว่าเอ้ยไม่ใช่ว่าเสียแล้วจะไม่ซื้อนะเสียแล้วซื้อแน่ๆอยู่แล้ว ส่วนลาเวียเนี่ยโรมาโน่บอกว่าเป็นเป้าหมาย เป็น top top target ในเวลานี้คือเป็นเป้าหมายอันดับต้นๆของลิเวอร์พูลในเวลานี้แต่ลิเวอร์พูลก็พิจารณา option อื่นๆด้วยไม่ได้มองแค่ลาเวียคนเดียวแล้ว นะสถานการณ์เปลี่ยนแล้วนะครับแล้วก็ต้องระวังสำหรับลาเวียเนี่ยต้องระวังเชลซีกับอาร์เซนอลเพราะทั้งเชลซีและอาร์เซนอลยังจับจับตาสถานการณ์อยู่อย่างใกล้ชิด อีกในไม่กี่วันข้างหน้าครับโรมาโน่บอกว่าให้ keep an eye เลยนะให้จับตาดูให้ดี เราจะได้เห็นอัปเดตสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องต่างๆของลิเวอร์พูลมากยิ่งขึ้นในอีก สองสาม วันข้างหน้าในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ นะครับ ส่วนไกเซโดครับโรมาโน่ก็ confirm ว่าไกเซโดไม่ได้อยู่ในเป้าหมายของลิเวอร์พูลครับก็เป็นการ confirm ตรงกันกับนักข่าวสายหงส์นะฮะ เพราะว่าเชลซีตอนนี้รุกคืบไปมากๆคุยกับนักเตะใกล้จะตกลงกับนักเตะได้แล้วแล้วก็เดี๋ยวเตรียมจะรุกคืบคุยกับ ทางไบรตัน แบบจริงๆจังๆเลยในสัปดาห์นี้นะครับนี่คือสิ่งที่โรมาโน่อัปเดตให้ฟังกันนะครับ นะมาดูกันที่จอร์แดนเฮนเดอร์สันกันบ้างเฮนโดเนี่ยต้องมาดูอัปเดตจากเดฟโอคอปหน่อยนะโอ้โหข้อมูลของเดฟโอคอปเนี่ยอย่างก็เป็นอย่างก็เป็นแบบได้ข้อมูลตรงมาจากเอเย่นของเฮนโดเลยนะบางคนแซวว่าเป็นเพื่อนเฮนโดหรือเปล่ามึงอะ <laughs> อารมณ์แบบนี้นะผมเห็นในโลกออนไลน์ฝรั่งนะคุณเป็นเพื่อนเฮนโดหรือเปล่าโอ้ทำไมรู้ลึกรู้อะไรอัปเดตถี่ขนาดนั้นอ่ะก็มาฟังกันหน่อย เดฟโอคอปบอกว่า ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาทั้งเสาร์และอาทิตย์แม้ว่าตัวเฮนเดอร์สันนะครับจะอยู่ที่เยอรมันก็ตามแต่เอเจนต์นะครับตัวแทนของทางจอร์แดนเฮนเดอร์สันเนี่ยเอเย่นของจอร์แดนเฮนเดอร์สันเนี่ยยังพูดคุยกับตัวแทนทางเจ้าหน้าที่ของลิเวอร์พูลอยู่ ยังพยายามหาทางออกอยู่ว่าจะทำยังไงให้เฮนโดย้ายไปอัลอิติฟากได้ ฝั่งเอเย่นของเฮนโดเนี่ยได้มีการแจ้งกับทางอัลอิติฮัดว่า เฮ้ยอย่าเพิ่งไปคุยกับเป้าหมายมิดฟิลด์รายอื่นนะรอเราก่อนรอขอเวลาเนี่ยขอเวลาเราเคลียร์กับลิเวอร์พูลก่อน ซึ่งตอนนี้ยังตกลงกันไม่ได้แต่เชื่อว่าลิเวอร์พูลจะยอมรับข้อเสนอที่เหมาะสมสำหรับกัปตันทีมเท่านั้น เบื้องหลังมีการเตรียมความพร้อมนะครับหากสมมติในสัปดาห์นี้อาจสามารถตกลงกับลิเวอร์พูลได้ไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่งเฮนโดก็พร้อมที่จะเดินทางไปตรวจร่างกายที่โครเอเชียทันทีครับเพราะว่าตอนนี้อัลอิติฟากเนี่ยเก็บตัวอยู่ที่โครเอเชีย แล้วก็จะอยู่ถึงอยู่ที่โครเอเชียเนี่ยถึงวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมเลยนะฮะ หมายถึงว่าแคมป์ของทางอัลอิติฟากนะแต่ถ้าพร้อมเมื่อไหร่เฮนโดพร้อมไปตรวจร่างกายเลยแล้วก็เฮนโดรู้ดีว่า ถ้าเกิดปล่อยข้อเสนอนี้ปล่อยโอกาสนี้หลุดมือไปและต้องอยู่กับลิเวอร์พูลต่ออีกหนึ่งปีเนี่ย ปีหน้าเขาจะอายุสามสิบสี่ปี สัญญาเหลือปีเดียวแล้วทางเลือกของเขามันจะลดลงน้อยทันทีเขาเลยมีความรู้สึกว่าโอกาสของเขามันต้องย้ายในปีนี้ จะสำเร็จไม่สำเร็จเดี๋ยวรอติดตามกันแต่จะสังเกต อยู่หนึ่งข้อสังเกตไหมครับเพื่อนๆใครสังเกตได้บ้าง อัลอิติฟากแม่งไม่มาคุยด้วยตัวเองเลยนะ กลับกลายเป็นทางฝั่งเอเย่นของเฮนโดที่ต้องมา คุยกับสโมสรเราว่าเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว คุยกันก่อนนะอย่าเพิ่งรีบแล้วก็ทางเอเย่นของเฮนโดก็ต้องคุยกับอัลอิติฟากว่าเฮ้ยเฮ้ยขอเวลาเพิ่มหน่อยขอเวลาเพิ่มหน่อยอย่าเพิ่งไปคุยกับมิดฟิลด์รายอื่นนะเมื่อวันก่อนมีคนถามว่ามีคนพิมพ์เมนต์เข้ามาว่า โหดีลนี้ยังไงอัลอิติฟักต้องเอาให้ได้ไม่อย่างนั้นเจอหลาดโกรธแน่เราจะไปรู้ได้ไงครับว่าเจอหลาดโกรธเพราะว่าผมก็เคยเห็นข่าวว่าคืออัลอิติฟักก็ขู่เหมือนกันว่าถ้าไม่ได้ก็จะไปนะ หมายถึงว่าถ้าต่อรองไม่ได้เขาก็จะหาไปหันเป้าหมายอื่นนะนั่นแปลว่า ต่อให้ไม่ได้เฮนโดเขาก็ไปหาเป้าหมายอื่นมันเจอหลาดไม่ได้โกรธอะไรขนาดนั้นหรอกครับ ถูกไหมฮะ อันนี้เราอย่าเพิ่งไปคิดเองเออเองนะฮะ อืมเพราะว่าถ้าเขาจะง้อเฮนโดนะยังไงเขาก็ต้องรอแต่ตอนเนี้ยเหมือนทำเป็นเป็นทางฝั่งเฮนโดด้วยซ้ำที่แบบบอกกับอัลอิติฟักว่าให้รอผมหน่อยอ่ะนึกภาพไหมเป็นเฮนโดที่ง้ออัลอิติฟักด้วยซ้ำอ่ะ ให้เราเข้าใจสถานการณ์ตรงนี้นะฮะ โอเคดังนั้นสรุปภาพรวมจากสิ่งที่เกิดขึ้นจากสื่อทั้งหมดจนถึงเวลานี้วันนี้วันจันทร์เนี่ย ให้จับตาดูให้ดีครับ ภายในสัปดาห์นี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าวันหลังจากนี้ผมว่ามันจะมีอัปเดตมาเรื่อยๆเรื่องราวของดีฟาเวนโยว่าจะเสร็จสิ้นกับอัลอิติฮัดไหมเฮนเดอร์สัน กับอัลอิติฟากจะเป็นยังไง แล้วก็ เกม pre-season วันพุธนี้มีเกมนัดแรกเราเจอกับคาซาลูก็น่าน่าจับตามองอีกแล้วก็ potential new signing นะฮะก็คือ อ่า ความเป็นไปได้สำหรับแข้งที่จะเข้ามาเป็นตัวแทนมีใครบ้างเราน่าจะได้เห็นภาพต่างๆเหล่านี้ที่ชัดมากขึ้นนี่คือที่มาของภาพหัวครับที่ผมบอกว่ามันเป็นสัปดาห์ที่เราต้องจับตามองให้ดีครับสัปดาห์นี้นะครับทีนี้ มากันที่เรื่องราวของอื่นๆกันบ้างนั่นก็คือโซฟิยานอัมราบัตหลายคนอยากรู้ว่าเอ๊ะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับรถยนต์ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid ก็สำหรับใครที่ต้องการรถยนต์ที่ตอบโจทย์นะครับราคาสุดคุ้มค่านะขับฟรีเก้าสิบวันเริ่มผ่อน สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับราคาเริ่มต้นของรถคันนี้คือ หกจุดเก้าเก้า แสนบาทนะครับพร้อมข้อเสนอพิเศษมากมายที่โชว์รูมทั่วประเทศอย่าลืมนะครับดื่มไม่ขับด้วยความห่วงใยจาก Suzuki ด้วยนะครับโครงการดีๆ Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือเข้าใจทุกความต้องการ รวมไปถึง Premium Craft Pizza นิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้งสี่ร้อยปีบางกรอบหอมอร่อยมีให้เลือกหลากหลายหน้าในกรุงเทพมหานครมีหลากหลายสาขาต่างจังหวัดมีสามสาขาด้วยเช่นกันสามารถโทรสั่ง Delivery ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ห้า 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 การันตีความอร่อยนะครับ มาครับต่อกันที่เรื่องราวของโซฟิยันอัมราบัตนะฮะ ก็เมื่อวานนี้เราก็ได้ทราบแล้วว่าเฮ้ยใครบ้างที่ทางนักข่าวสายหงส์บีบรายชื่อมาว่าเอ้ยคนนี้เป็นเป้าหมายคนนี้เป็นเป้าหมาย ห้าหกคนเนี่ยมีใครบ้างที่นักข่าวสายหงส์ได้บีบมา ทีนี้มาดูอัปเดตกันหน่อยว่าสถานการณ์ของโซฟิยานอัมราบัตเป็นอย่างไรโดยโรมาโน่ครับก็อัปเดตใน YouTube เมื่อสักครู่นี้แหละนะฮะ โรมาโน่บอกว่า อัมราบัตเนี่ยได้รับความสนใจจากหลายสโมสรนะทั้งจากสเปนทั้งจากอังกฤษเช่นเมื่อ สองถึงสาม สัปดาห์ก่อนเวสต์แฮมเนี่ยสอบถามนักเตะเข้าไปแต่ว่านักเตะไม่ได้สนใจย้ายไปเวสต์แฮม นักเตะมีความรู้สึกอยากจะไปเล่นกับทีมที่ได้เล่นในศึก ยู ซี แอล มากกว่าอ่าพอยต์สำคัญนะฮะ ฟังให้ดีหนึ่งนักเตะอยากเล่นกับทีมที่ไปเล่นในศึก ยูเอฟ่า แชมเปี้ยนลีกอันนี้คือความตั้งใจแรกนะอาจจะเปลี่ยนก็ได้ แต่นี่คือความตั้งใจแรกแล้วก็สองใจลึกๆอ่ะอยากไปเล่นในลาลิก้าสเปน แต่ปัญหาคือ ทางฝั่งลาลิก้าสเปนส่วนใหญ่เกือบทุกทีมมีปัญหาทางด้านการเงินค่อนข้างหนักเลยไม่สามารถจ่ายค่าตัวตามที่ฟิออเรนติน่าตั้งเอาไว้ได้ ผมจะยกตัวอย่างเช่น มันมีทั้งแอตเลติโกมาดริดทั้งบาร์ซ่าสนใจอัมราบัตก่อนอันนี้แต่ว่าถอนตัวกันไปหมดแล้วเพราะว่าไม่มีตังค์จ่ายค่าตัว แบบ มันมันมันสามสิบกว่าล้านอะไรเนี่ยมันก็คือแพงสำหรับพวกเขาสเปนเจอกับปัญหาการเงินอย่างหนักดังนั้นความเป็นไปได้มากที่สุดก็คือตอนนี้คือพรีเมียร์ลีกอังกฤษ และแมนยูไนเต็ดเนี่ยโรมาโน่ confirm ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพิจารณาจะเซ็นนักเตะจริงๆเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่แมนยูเล็งอยู่จริงๆแต่เขาไม่ได้พูดถึงลิเวอร์พูลเลยนะฮะโรมาโน่บักมาแต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแต่ราคาก็ไม่เบาเพราะว่าทางฟิออเรนติน่าเป็นทีมที่ค่อนข้างเจรจาด้วยยากอยู่แล้วแต่ตอนนี้แมนยูนะครับก็จะเน้นไปโฟกัสที่ดีลโอนาน่าก่อน คือแมนยูกำลังจะปิดดีลกับโอนาน่าแล้วจริงๆโรมาโน่บอกว่า here we go แล้วนะฮะ ก็คือปิดดีลโอนาน่าเสร็จแล้วแมนยูจะไปปิดดีลกองหน้าก่อนก็คือจะไปคุยกับลามุสฮอยรุนของอาตาลันตา จากนั้นค่อยกลับมาที่มิดฟิลด์ตัวรับดังนั้นเหมือน เหมือนในช่วงเวลานี้แมนยูอยากได้อัมราบัตจริงๆนะแต่ยังไม่ใช่โฟกัสแรกต้องโฟกัสที่ตำแหน่งอื่นก่อนนึกภาพออกไหม เนี่ยมันก็ยังมีช่องว่างตรงนี้ อ่ะผมก็อัปเดตสถานการณ์ตรงนี้ว่ากับลิเวอร์พูลผมว่ามันยังไม่ถึงขั้นว่าปิดโอกาสหรอกแต่ มันก็ยังไม่ชัวร์แล้วก็ จริงๆอายุเขาเนี่ยปลายปีนี้ก็จะยี่สิบเจ็ดแล้วมันก็เป็นอายุที่ค่อนข้างเกิน สังเกตว่านักเตะที่เป็นข่าวกับลิเวอร์พูลในในในเซตหลังเนี่ยจะเป็นนักเตะที่อายุเกินเกินสเปคลิเวอร์พูลทั้งนั้นเลยก็ไม่รู้ว่าลิเวอร์พูลจะยอมลดสเปคลงมา ลดเรื่องอายุลงมาแบบว่าปกติจะต้องการอายุไม่เกินยี่สิบห้า ยี่สิบหกปีแต่ถ้าเป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเนี่ยรับได้หรือเปล่าเช่นคาวินฟิลิปครับ อีกคนนึงคนนี้ก็ยี่สิบเจ็ดย่างยี่สิบแปดปีนี้ก็จะยี่สิบแปดแล้วอันนี้ก็อายุเยอะ อ่ะแต่ว่ามุมที่ผมเอามาเล่าให้ฟังก็คือย้อนกลับไปเมื่อวันที่ยี่สิบมิถุนายนนะครับตัวของคาวินฟิลิปเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์กับสื่อ นะเขาบอกว่าความมุ่งมั่นตั้งใจของเขาเนี่ย เขายังอยากที่จะอยู่แมนซิตี้ต่อ แน่นอนว่าเขาย้ายมาอยู่แมนซิตี้ด้วยการที่มีอาการบาดเจ็บเล่นงานทำให้โอกาสลงเล่นก็น้อย อะไรต่างๆนานามากมายในสิบสองเดือนที่ผ่านมามันเป็นอะไรที่ยากลำบากสำหรับเขาแต่เขายังไม่ยอมแพ้ เขายังอยากอยู่กับทีมต่อมันไม่ใช่ว่ามาปีแรกแล้วประสบความล้มเหลวอ้าวกูย้ายเลย ฟิลิปบอกผมไม่ได้มีความคิดแบบนั้นเว้นแต่ว่า ถ้าแบบ เป๊ปเดินมาบอกเลยว่าแบบเอ้ยไม่ได้ลงเล่นนะแบบคุณจะไม่ได้ลงเล่นแล้วคุณย้ายเถอะอย่างนั้นเขาย้ายแต่ตอนนี้เป๊ปไม่ได้เดินออกมาบอกแบบนั้นทีนี้เดี๋ยวเขาจะคุยกับเป๊ปอีกครั้งหนึ่งตอนที่เขาพูดเนี่ยยี่สิบมิถุนายนมันยังเป็นช่วงเวลาแห่งการพักผ่อนอยู่ ตอนนี้ฟิลิปก็น่าจะกลับมาคุยกับเป๊ปแล้วว่าเขายังอยู่ในแผนการทำทีมไหมซึ่งเดี๋ยวเราต้องรออัปเดตแหละครับแต่อันนี้ผมเอาจุดจุดมุ่งหมายของทางเขามาให้ฟังนะเขาบอกว่าเขาไปไปขอคำปรึกษาแจ็คกิลิชขอคำปรึกษานาธานาเก้สองคนนี้เหมือนเขายังไงฮะเขาบอกว่าสองคนนี้เหมือนกันเลยคือตอนที่ย้ายมาปีแรก เจอกับแรงกดดันเล่นไม่ออกเล่นไม่ดีเห็นไหมกิลิชปีแรกเล่นไม่ดีมาปีสองโคตรเทพเลย นาธานอาเก้ปีแรกมาก็เล่นไม่ค่อยดีปีสองโอ้โหเป็นตัวหลักโคตรเทพเลย เนี่ยฟิลิปก็บอกว่าดังนั้นผมก็ยังเชื่อว่าผมยังสามารถพลิกสถานการณ์กลับมาแบบอาจจะเป็นตัวหลักของทีมได้ในในปีที่สองกับแมนซิตี้ดังนั้นในเบื้องต้นตัวนักเตะยังอยากอยู่แมนซิตี้ต่อนะครับเขาไม่ได้อยากย้ายมาปีเดียวแล้วย้ายต่อเลยแต่ถ้าเขาไม่ได้อยู่ในแผนทำทีมอันนั้นเป็นอีกเรื่องนึงต้องรอดูฮะ อันนั้นเขาอาจจะอยากย้ายก็รอติดตามส่วนเรื่องราวเกี่ยวกับแบ็คขวาหลายคนถามเข้ามามันไม่มีข่าวว่าจะซื้อแบ็คขวาบ้างหรอวันนี้มีข่าวจากซาชาตาโวเลรี่ครับคนนี้ก็จะต้องเป็นนักข่าว tier สอง tier สามนะครับถ้าไม่ใช่ข่าวเกี่ยวกับเบลเยียมเนี่ย ถ้าไม่ใช่นักเตะเบลเยียมเป็น tier สอง tier สามอ่ะผมให้ tier สามเลยความน่าเชื่อถือค่อนข้างต่ำแต่เขาบอกว่าเนี่ยลิเวอร์พูลกำลังพิจารณาเกี่ยวกับการหา option หาแบ็คขวาเพิ่มเติมในซัมเมอร์นี้และกำลังคิดอยู่ว่าอาจจะดันเทนไปเล่นมิดฟิลด์เลย ก็เลยเดี๋ยวหาซื้อ เนี่ยอาจจะซื้อมิดฟิลด์สักคนซื้อเซนเตอร์สักคนแล้วก็ซื้อแบ็คขวาสักคนอาจจะเป็นลักษณะแบบนั้น โอ้โหว่าไปนั่นเลยนะฮะ ไม่รู้ไปเอาข่าวมาจากไหนนะฮะชายชาติตะโวเลรี่ก็กรองไว้ก่อนนะฮะส่วนแปรสครูนะฮะหลายคนถามเข้ามาว่าลิเวอร์พูลไม่สนใจกองหลังคนนี้บ้างหรอของโตริโน่เนี่ยนะครับคือมันมีข่าวจากทางอิตาลีว่าลิเวอร์พูลสนใจใช่ไหมแต่ผมไม่ค่อยเชื่อไงผมเลยไม่นำมารายงานก่อนอันนี้แต่ล่าสุดตุตโต้สปอร์ตซึ่งเป็นสื่อในแคว้นของตุตโต้ ในเมืองตูรินเนี่ยซึ่ง โตริโน่ก็อยู่ในเมืองตูรินเนี่ยตุตโต้สปอร์ตบอกว่า ล่าสุดนักเตะครับบรรลุข้อตกลงสัญญาส่วนตัวกับทางคริสตัลพาเลซ สัญญาส่วนตัวนะทีนี้ก็ต้องมาตกลงค่าตัวกันอีกทีหนึ่ง ดังนั้นดูทรงแล้วนักเตะมีแนวโน้มที่จะย้ายไปอยู่กับคริสตัลพาเลซมากกว่าส่วนลิเวอร์พูลเราเหมือนจะไม่ได้สนใจนักเตะรายนี้เท่าไหร่นัก นะครับมาดูสีสันทิ้งท้ายนะฮะ เกต้าไปทีมใหม่แป๊บเดียวเจ็บเลยครับลงเล่นเกม นะ เขาบอกว่าหลายคนบอกว่า <laughs> ยังไม่ทันได้เล่นไปเท่าไหร่เลยเจ็บครับโดนเปลี่ยนตัวเลยนะก็เหมือน warm up แล้วเจ็บเขาบอกแบบนั้นเลยนะสุดท้าย ต้อง ใช้คนนี้ครับนิกวอตเมสนะฮะลงเล่นแทน เกต้าครับ ก็มีแฟนลิเวอร์พูลเม้นกันเพียบเลยครับว่าไม่ใช่เรื่องแปลก เป็นเรื่องแบบปกติที่เราเจอกันมาตลอดไอ้ซ้อมแล้วเจ็บลงเล่นแป๊บเดียวแล้วเจ็บแบบเนี้ยนะก็ นี่ ก็เป็นเรื่องที่ทางเบเมนต้องไปแก้ไขปัญหาเอานะฮะจะทำยังไงให้เกต้าไม่เจ็บนะครับ กลายเป็นตั้งแต่กระดูกยุงไปแล้วนะอ่ะ เที่ยงนี้เหมือนเดิมแล้วก็ย้ำนะครับสำหรับรายการขอบสนาม prime time นะครับก็จันทร์ถึงศุกร์อัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลแบบอัดแน่นจัดหนักจัดเต็มผมโบ๊ทขวัญแล้วก็รวมไปถึงจะมีเกมกับเบลมาร่วมสลับเป็นคนที่สี่ด้วยนะครับก็ไปติดตามได้ทางช่องขอบสนามทุกช่องทาง YouTube Facebook TikTok นะครับไลฟ์สดพร้อมกันทุกเที่ยงจันทร์ถึงศุกร์นะครับยกเว้นวันหยุดนักขัตฤกษ์อะไรแบบนี้นะครับจันทร์ถึงศุกร์เจอกันนะครับฝากรายการเอาไว้ด้วยนะเที่ยงนี้เดี๋ยวก็เจอกันนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้หน่อยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารไลฟ์สดต่างๆวันนี้หมดเวลานะครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปให้ผมหน่อยเป็นกำลังใจให้กันได้แล้วก็กดสมัครสมาชิกเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องโคตรแอ็คได้หนึ่งช่องทางสวัสดีครับ